เจริญพรอาตมาพระมหาศรัณย์ณัชชนม์ ชินวโร อยู่วัดแดงธรรมชาติ จังหวัดนนทบุรี ก็อาจารย์วิทย์ไปที่วัดแดงธรรมชาติ ไปถ่ายสินแสพาบวกก็เลยได้รู้จักกัน แล้วก็ได้มีโอกาสได้ สนทนากัน แล้วก็ได้สนใจเรื่อง ดวงจีน ก็เลยได้มาศึกษากับอาจารย์วิทย์ ก็เริ่มจากการเรียนดวงจีนก่อน และก็รู้สึกว่า หลายๆศาสตร์มันคือจิ๊กซอว์ที่ต่อกัน นะก็เลยเรียนต่อด้วยนั่นเอง ก็อย่างแรกเลยประโยชน์ก็คือการปรับใช้กับตัวเองก่อน นะก็ได้ประโยชน์มากที่จะได้ปรับใช้กับตัวเองด้วย และก็ปรับใช้กับการมองคนอื่น การมองคนอื่นหมายถึงว่า เราจะพอรู้อุปนิสัย เราจะได้รู้ว่าเราจะต้อง รับมือยังไงมากกว่าว่าคนนี้เป็นคนแบบนี้ คนนี้เป็นคนแบบนี้ เราต้องคุยกับเขาแบบไหน สนุกสนานและก็เข้าใจง่าย สำหรับอาจารย์วิทย์ท่านก็จะเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสการสอนเนี่ยก็จะมีความสนุกสนานไม่ได้มีความรู้สึกว่าน่าเบื่อหรือง่วงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี ท่านก็จะมีอะไรที่สอดแทรกเข้ามาอยู่เสมอทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น และก็เมื่อเราฟังแล้วเนี่ยเรานำไปใช้ได้จริง ไม่ได้เพียงแค่แบบ เรียนเสร็จแล้วมันต่อยอดไม่ได้อย่างนี้ซึ่งอาจารย์วิทย์จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเรียนกับ ท่านแล้วรู้สึกว่าเอาไปต่อยอดได้นั่นเอง